กอสตาสมิการอนาคตดับ 5 ประเด็นลิเวอร์พูลแพ้ตูลูสสุดระทึก 5 ประเด็นหงส์ปีกหัก ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ และในที่สุดลิเวอร์พูลก็บุกไปแพ้ตูลูสทีมอันดับที่ 14 ของลีกเอิงอย่างสุดมัน 3-2 ในเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม A เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ แม้เกมก่อนหน้านั้นที่แอนฟิลด์หงส์แดงจะต้อนตื้อทีมจากเหมืองหอมไปแบบสบายเกือก 5-1 แต่ถึงอย่างไรก็ตามความปราชัยในนัดนี้ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรต่อเรดเมชีนนะครับ แฟนๆหงแดงไม่ต้องไปเสียใจอะไร นอกจากจะเป็นการชะลอเวลาเข้ารอบน็อกเอาท์ออกไปเท่านั้นลิเวอร์พูลของพวกเราก็ยังคงเข้ารอบต่อไปอยู่ดี ฉะนั้นนะครับเกมนี้เราไม่มีอะไรต้องให้เป็นกังวลนะครับ เพราะว่าเราทำดีที่สุดแล้ว มาดู 5 ประเด็นร้อนแรงหลังเกมลิเวอร์พูลบุกแพ้ตูลูสอนาคตจะมีการต่อจากนี้จะเป็นไรต้องมาชมกันหลังพลาดง่ายๆ ประเด็นที่ 1 ตูลูสไม่เข็ดส่งทีมชุดเดิมลงบุตูลูสตัดสินใจใช้งาน 11 นักเตะชุดเดิมทุกตำแหน่งนะครับจากเกมบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลอย่างยับเยิน 5-1 ในนัดแรก อย่างไรก็ดีในจำนวนนี้นะครับไทส์เดลิงกากองหน้าชาวดัตช์ก็จัดอยู่ในช่วงฟอร์มดีเพราะนอกจากจะยิงประตูได้ที่แอนฟิลด์แล้วเกมในลีกเอิงนัดล่าสุดแพ้คารังให้กับเลออาฟ 2-1 เขาก็สอยตะข่ายได้เช่นเดียวกันถึงกระนั้นนะครับตูลูสก็อยู่ในช่วงที่มีผลงานที่เลวร้ายอย่างแรงโดยไม่ชนะใครเลยจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดในทุกรายการแถมแบ่งเป็นการแพ้ 3 นัดรวดอีกต่างหาก ประเด็นที่ 2 ดิอาซออลสตาร์ฉลองปล่อยตัวคุณพ่อลิเวอร์พูลครับได้รับข่าวดีก่อนเกมเมื่อคุณพ่อของลุยดิอาร์ตที่ถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายลักพาตัวไปนานเกือบ 2 สัปดาห์ได้รับการปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่งผลให้หงแดงครับใส่ชื่อปีกทีมชาติโคลัมเบียลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมแรกนับตั้งแต่ที่เขาได้รับข่าวร้ายรวมแล้วนะครับเจอร์เก้นคล็อปกุนซือทีมเยือนเปลี่ยนโผตัวจริงมากถึง 9 รายโดยนอกจากดิอาร์แล้วก็เป็นเบนดอสอีกคนหนึ่งที่ได้ลงสนามเป็น 11 คนแรกสำหรับ 2 ขุนพลเรดเมชีนที่ยังได้ลงบู๊เป็นตัวจริงเช่นเดียวกันกับเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปเสมอกับลูตันทาวน์ 1-1 เมื่อวันอาทิตย์ได้แก่โจโกเมสกับอเล็กซิสแม็กอาลิสตา ประเด็นที่ 3 สมิการถูกหมายหัวลิเวอร์พูลเสียประตูก่อนอย่างผิดความคาดหมายนะครับและเป็นการก่อความผิดพลาดโดยส่วนตัวของคอสตาสมิการ์ที่เปิดโอกาสให้อารอนดันดุมฉกบอลไปกระทุ้งผ่านมือเควินเคลเลอร์เข้าประตูให้เจ้าบ้านออกนำในนาทีที่ 35 อันที่จริงหลังจากแอนดรูว์โรเบอร์สันเข้ารับการผ่าตัดหูไหล่ตำแหน่งแบ็คซ้ายของ ลิเวอร์พูลนั้นน่าจะตกเป็นของดาวเตะทีมชาติอังกฤษอย่างถาวรจนกว่าสตาร์ทีมชาติสกอตแลนด์จะหายดีแต่เท่าที่เห็นนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่คิดที่จะใช้งานดาวเตะในวัย 27 ปีอย่างต่อเนื่องโดยเกมแรกที่บุกกับตูลูสกุนซือชาวเยอรมันก็เลือกส่งดาวรุ่งอย่างลุคแชมเบอร์ออกสตาร์ทหลังจากนั้นในเกมลีกแมตช์ล่าสุดที่บุกไปเสมอกับลูตันทาวเจอร์เก้นคล็อปเลือกส่งโจโกเมสลงเล่นแบ็กซ้ายมันจึงอาจสื่อได้ว่าเขาไม่สู้จะเชื่อใจคอสตาสมิกัสสักเท่าไหร่นักก็ได้ทั้งที่ทีมปราศจากโรเบอร์สันแท้ๆในเมื่อดาวเตะทีมชาติอังกฤษมาพลาดแบบเข้าตาอย่างนี้แล้วนะฮะมันจึงน่าเป็นห่วงอนาคตของเขาในถิ่นแอนฟิลด์ไม่น้อยอย่างไรก็ดีนะครับจบครึ่งแรกหงส์แดงไม่ถึงกับมีเกมที่น่าประทับใจเนื่องจากพวกเขาเหนือกว่าแค่การเข้าครองบอล 70-30% โดยสองทีมนะครับได้ยิงเข้ากรอบเท่ากันคือ 7-2 ครั้งนะฮะ ประเด็นที่ 4 แซบจริงดาลิงกาในที่สุดนะครับเริ่มเกมในครึ่งหลังเซมิกาก็โดนเปลี่ยนตัวออกในทันทีโดยที่โดมินิกสบอสไลน์ได้ลงเล่นแทนเช่นเดียวกับวัตารุเอนโดและเบนโดตที่เสียตำแหน่งกับเทนอเล็กซานเดอร์โนและโมซาลาขณะที่โจโกเมสถูกย้ายมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายอีกหน กระนั้นก็ดีครับในนาทีที่ 58 ตัวลุ้นหนีห่างไปเป็น 2-0 จากประตูของดัลลิงกาเจ้าเก่านะฮะที่ซัดอย่างคมกริบและมันก็เป็นการตอกย้ำเห็นว่าชั่วโมงนี้ก็น่าเลือดกังหันลมกำลังสอยตะข่ายได้อย่างเข้าฝักและเป็นตัวแสบของเรดเมชชีนในเกมนี้จนได้ สำหรับลิเวอร์พูลนะครับชั้นใดก็ชั้นนั้นก็เพราะว่าพวกเขามีดิโก้โจต้าอยู่ภายในทีมทั้งคนและหากดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสถูกส่งลงสนามเมื่อไหร่แล้วก็เชื่อขนมกินได้เลยว่าเขาจะสามารถทำประตูให้กับทีมได้อย่างแน่นอนในเกมนี้ก็เช่นเดียวกันที่เจ้าตัวถูกส่งลงเล่นแทนดิอาร์ตที่เหลือไม่ออกในนาทีที่ 82 แต่ยิงให้กับทีมเยือนลิเวอร์พูลตีตื้นมาเป็น 3-2 และในนาทีที่ 89 จากความโชว์ความนิ่งและความเหนือชั้นให้เห็นนะครับสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลครับบุกมาแพ้ไปแบบสนุก 3-2 แต่ต้องยอมรับว่าเกมนี้ตูลูสเล่นกันได้ดีและช่วยกันบล็อกลูกอันตรายจากฝ่ายตรงข้ามได้หลายจังหวะจนกระทั่งเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จจากโอกาสยิง 11 ครั้งเข้ากรอบ 5 ครั้งขณะที่ลิเวอร์พูลซึ่งครอบครองบอลเหนือกว่าสูงถึง 71-29% ได้ยิง 19 ครั้งแต่เข้ากรอบน้อยกว่า 4 ครั้งครับ ประเด็นที่ 5 ที่นี่คือตูลูสไม่เชื่ออย่าลบหลู่เป็นอันขาดนะครับเนื่องจากสถิติบ่งบอกว่าตูลูสมีผลงานในศึกฟุตบอลยูโรเกมเหย้าที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะฮะจากเกมก่อนหน้านั้นนะครับพวกเขาก็ชนะได้ทั้งปาติซานเบลเกตในเดือนธันวาคมปี 2009 และล่าสุดในซีซั่นนี้ทีมเมืองน้ำหอมก็เปิดบ้านคว่ำ LAS เคลิน 1-0 เมื่อเดือนก่อนกระทั่งถอนแค้นลิเวอร์พูลอวดแฟนบอลทีมของตัวเองได้อย่างน่าเหลือเชื่อ นอกจากนี้แล้วครับเรดแมชชีนเองก็มีผลงานที่เลวร้ายในการบุกมาเล่นที่ฝรั่งเศสเช่นกัน เนื่องจากเป็นเกมยุโรปที่ 5 ติดต่อกันแล้วที่ทีมจากเมอร์ซีไซส์ไม่อาจบุกมากำชัยชนะในเมืองน้ำหอมได้ จากผลเสมอกับลียงและบอกโด ก่อนแพ้ลิวและปารีสแซงต์แชร์แมงรวมถึงเกมล่าสุดที่พ่ายตูลูสยิ่งไปกว่านั้นครับผลลัพธ์จากเกมล่าสุดทำให้เจอร์เก้นคล็อปซึ่งคุมลิเวอร์พูลลงเล่นเป็นเกมที่ 450 ของเขาพอดีจากทุกรายการนับตั้งแต่ที่เข้ามารับงานคุมทีมลิเวอร์พูลในเดือนตุลาคมปี 2015 ช่วยทำลายสถิติของสโมสรอีกด้วยนะครับเพราะนายใหญ่เลือดเยอรมันพาทีมคว้าชัยชนะได้เขาก็จะเก็บแต้มได้มากที่สุดในถ้วยยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มมากกว่า 10 แต้มซึ่งเป็นสถิติของถิ่นแอนฟิลด์ที่อุบัติขึ้นในซีซั่น 2010-2011 ซีซั่น 2012-2013 และซีซั่น 2015-2016 นะฮะโอ้ นิดเดียวจริงๆบ่เป็นหยังดอกครับบ่ได้เสียใจแห้งอีหยังปานนั้น น่าผิดหวังหลายคนมีคนสอบตกตัดเกรดแข้งลิเวอร์พูลเกมพ่ายตูลูสตัดเกรดแข้งลิเวอร์พูลหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับยังคงไม่ได้การันตีการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกหลังออกไปแพ้ตูลูสในเกมรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัด 4 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าทีมชุดสำรองที่เจอร์เก้นคล็อปเลือกใช้งานในด้านนี้ไม่ดีพอจริงๆแต่ก็ต้องยกเครดิตให้กับเจ้าถิ่นอีกด้วยเนื่องจากมีทีเด็ดที่ขาดและสู้กันได้ดีมากๆและนี่คือผลสอบของแข้งหงแดงแต่ละคนในเกมนี้นะครับเก็บแห้งเอาไว้เตะกับเบนฟอร์ดครับพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องห่วงบ่ต้องเป็นกังวลอย่างเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เราเริ่มต้นกันที่เควินเคเลเฮอร์ได้รับไป5คะแนนเสีย3ประตูลูกแรกนะครับกับลูก2ยังพอเข้าใจแต่จังหวะเสียลูกสุดท้ายนี่เจ้าตัวน่าจะทำได้ดีกว่านี้ โจโกเมสนะครับวันนี้ได้เป็นกัปตันทีมด้วยนะฮะได้รับไป 6.5 คะแนน รับบทบาทแบ็คขวาก่อนนะครับก่อนโยกไปเล่นเป็นแบ็คซ้ายในช่วงครึ่งหลังโดยเกือบทำประตูได้ตั้งแต่ต้นเกมที่มองบอลไปชนคานเกมรับอาจมีการเปิดพื้นที่ว่างมากไปหน่อยแต่ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญในจังหวะที่ทีมได้ประตูตีกระแตก1-2 เจลมาติฟได้รับไป6คะแนนมีทั้งจังหวะที่ทำได้ดีและไม่ดีนะครับซึ่งนั่นก็รวมถึงจังหวะที่ทีมเสียประตูที่2ที่เจ้าตัวเข้าถึงคนจบสกอร์ของตูลูสอย่าง ไทส์ดาลิงกาช้าไปหน่อย จาเรลคอนซาได้ไป6คะแนนน่าเสียดายครับเกือบมีชื่อเป็นคนทำประตูตีเสมอ 3-3 แต่โดนริบประตูไปเพราะแม็กอลิสเตอร์ไปทำเฮนบอลในจังหวะก่อนหน้าแต่นัดนี้เกมรับค่อนข้างหลวมไปหน่อยนะจ๊ะแต่ก็ได้6คะแนนอยู่ดี คอสตาสมิการได้รับไป 4 คะแนนสอบตก ประโยชน์ไม่ค่อยมีแถมพลาดเองเต็มๆในจังหวะเสียประตูแรกยังคงไม่ดีพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมฉะนั้นอนาคตน่าเป็นห่วงนะจ๊ะ วัตรุเอนโดได้รับไป 5 คะแนนเข้าบอลได้ไม่ดีหลายครั้งจนเสี่ยงโดนใบเหลืองที่ 2 ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยที่โดนเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรก ก็ค่อยๆพัฒนาต่อไป ฮาวิเรียดได้รับไป 6.5 คะแนนไม่ถึงกับเด่นแต่ดูดีที่สุดแล้วในแดนกลางของทีมลิเวอร์พูลในนัดนี้เป็นคนที่พยายามช่วยขับเคลื่อนเกมรุกให้ลิเวอร์พูลตลอดเวลาอเล็กซิส แบ็กอาลิสเตอร์ได้รับไป 6 คะแนนถึงแม้เป็นคนแอสซิสต์กับโชต้าจบสกอร์ช่วยให้ทีมไล่ขึ้นมาเป็น 3-2 แต่ฟอร์มโดยรวมยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับแถมทำแฮนด์บอลจนทีมโดนริบประตูตีเสมอ 3-3 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บอย่างน่าเสียดายนะครับ เสียดายอยู่ดีพ่อแม่พี่น้อง เบนดดได้รับไป 5.5 คะแนนดูมุ่งมั่นและตั้งใจนะครับแต่ก็อีกเช่นเคยที่ชอบเล่นฝืนเล่นยากเองในหลายๆจังหวะนะครับนี่แหละครับมันฝืนโพดพ่อแม่พี่น้องอย่าทำอย่างนี้นะจ๊ะไอ้หนูต้องใจกว้างมากกว่านี้เล่นเป็นทีมมากกว่านี้หลุยส์ ดิอาซได้รับไป 6 คะแนนครึ่งแรกใช้ได้นะครับแต่ครึ่งหลังแทบหายไปจากเกมเลย โคดี้ กักโปนะครับได้รับไป 6.5 คะแนนมีส่วนร่วมกับเกมสูงแต่ไม่มี Impact ใดๆตลอดระยะเวลา 70 นาทีกว่าที่อยู่ในสนามไม่มีโอกาสจบสกอร์แม้แต่หนเดียวทั้งที่เล่นเป็นหน้าเป้า ต่อไปไปดูตัวสำรองนะครับที่ถูกส่งลงมาในสนามโมเมซาลาแทนเบนดอตในนาทีที่ 46 ได้รับไป 5.5 คะแนนทำอะไรไม่ได้มากนักสำหรับการลงมาเป็นตัวสำรองครั้งนี้ เทนอเล็กซานเดอร์โนแทนเอนโดในนาทีที่ 46 ได้รับไป 6 คะแนนพยายามสร้างความแตกต่างแต่ลูกเปิดไม่มีทีเด็ดอะไร โดมินิก สบอสไลน์ครับแทนกาตาสมิการในนาทีที่ 46 ได้รับไป 6 คะแนนอาจมีลูกยิงไกลที่น่ากลัวแต่ก็ไม่สามารถช่วยทีมพลิกสถานการณ์ได้ ดาวิน นูเยสแทนโคดิเกโปในนาทีที่ 75 ไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับและสุดท้ายดีโกโจต้าแทนลุยดิอาซในนาทีที่ 81 ได้รับไป 7 คะแนนลงมาอยู่ในสนามไม่กี่นาทีก็ทำประตูได้เลยซึ่งเป็นลูกยิงที่เจ้าตัวหาจังหวะจบสกอร์ได้ดีมากถือเป็นตัวที่เด็ดที่ไว้ใจได้เสมอ สรุปตารางคะแนนล่าสุดนะครับของลิเวอร์พูลณตอนนี้ก็ยังนำเป็นจ่าฝูงนะครับโอกาสเข้ารอบก็ยังสดใสนะครับเพื่อนๆหรือว่าแฟนๆไม่ต้องตกใจอะไรไปนะครับตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับนำเป็นจ่าฝูงโดยมี 9 คะแนนนะครับในกลุ่ม A อันดับที่ 2 ตูลูสนะครับตามมาที่ 7 แต้มนะครับโดยอันดับที่ 3 เป็นแซงซิลัวนะครับมี 4 แต้มและอันดับที่4นะครับ LAS เคลินนะครับมี 3 แต้มโอกาสเข้ารอบยังสดใสนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ